ครับกินข้าวครับวันนี้ฮอได้ของดีหน่อย้
โอ จนกันรุ่นนี้วันนี้
ฮะตัวห่ออย่างมัน
กาเหมือนเดิม
โอ้จีปีลืมกินบ้านนี่แต่เลย
โอ้ ดู
โหจีลืมกินบ้านนี่แต่ลืมผมมาซุ้มกันนี่แต่
มันคนละยี่ห้อนี่
กะอ๋อ
ล้ำเหมือนกันครับล้ำทุกยี่ห้อ
ไป ยำจูนี่เลยเนาะ
ล้ำกันนี่เลย
เอาแบบง่ายๆกันไปเลย
มีดกับแบบนี้ด้วย
<laughs> มีดก็ไม่มีแต่มีช้อนนะคะ <laughs> คุณคุณเนาะ
คุณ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 อืม
อ๋อเดี๋ยวเขาครบเอาบอกเสียว่าจะซอย โอ้โหเนาะ ยังไม่เป็นนี่เนาะ
นี่กะแต่ก่อนแต่ก่อนผมเนี่ยนะกับเนี่ยเหรอใจจอดเนี่ยนี่
เจ้า อ๋อแล้วก็เอา
มันมีมีด
เอาน้าเจ้าเจ้าเนี่ย
ครับอืมบัดเดี๋ยวนี้บัดได้เนี่ยแล้วครับ
อืม ปะท้อเขายังมากู้ห้าตาเนาะ
บัดเดี๋ยวบัดได้เนี่ยนะแล้วนะกับไฟไหม้ข้าวโพดกับน้ำท่วม
เฮ้ย น้าไฟไหม้
ครับ
ข้าวโพดน้ำท่วมข้าวโพดปลูกตีร้อยน้ำท่วมกะแต่น้าน้าหลุมนี่ไฟไหม้
ครับ ครับแม่นครับ ไฟไหม้
เออโอ้ย
โอ้เบ้อเว้ยอู้นอ
ไปยังไป
เป็นยังเป็นยังเก็บเป๋าได้อยู่นะ
ย้อนมันหว่าไปเลยนะค่ะ
เอานะ
นะไฟไหม้ข้าวโพดน้ำท่วมนี่
ใส่ใส่ด้วยกัน
เป็นอย่างกินด้วยกันนี่เนาะอันนี้เขากลับเอาบ่เขาบ่ซอยเอาบ่
อ๋อเนี่ยกลับก็ได้ครับนะ
นี่ครับ มันชนกัน เออมะนาว หันตั้งนอกมันบ่ดีแต่หันมันตั้งนอกบ่งามแต่น้ำใจมันดีเนาะ
ครับน้ำใจมันดีครับ
พอละบีบไปเลย
โอ้ โอ้
ปลาเถอะ แค่เอาแค่เอากินตำกับปลากระป๋องกันบ่ดิ
อืม นี่นี่เม็ดมัน
อืมมันเป็นยังไงขมดิ
อ๋อผมดีนะ
อืม
มาเดี๋ยวไปนานไว้ที่ไปนานเนาะนานกิน
โอ้อย่ามายะหมดอันนี้
เนอะ อืม
มากินข้าวด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้
โอเค
มาจอนมากินข้าวบ่ได้ครับบ่ใจเล่นมุกเล่นแม็กหยังก็ ใจกะ
โอ้ไอ้มันทั้งสี่แล้ว
<laughs> สมปากเนาะเสียงอีเนาะ
โอ้เอามา
อันใดก็ได้แต่
มือ
มันสั่นอยากกินข้าวเหรอนี่
มือสั่นจะเข้า โอ้เกือบไปเลยไปนาน
เมียจะด่าเฮ้ยเนาะ กินข้าวได้ปล่ำบ่เหลืออีเนาะ
กินข้าวยังละออนเล่นอีกนะ
นี่ไงแต่งยุดไว้แต่เนาะซัวเอาหมดนี่
อืม
ที่แน่ๆบ่ให้มันนี่แต่นะแล้วกันเลย นี่ก็ได้เอา
อ้าว
มามาครับผม
เข้าด้วยกันครับ
ถ้ายังผู้หญิงเนาะ พอแล้วค่ะ
เอา
มามากินข้าวครับผม
มากินข้าวครับกินกินกันตามใจเด้อ
ด่ะอืมหรือน้ำลายเอือกน้ำ เอ้า ไปไหนอย่างนี้กี้ห้องไปกินข้าวอย่างไปไหนแล้ว หายแซ่บพวกอาหารมัน โอ้ เอ้ามันอยู่ไหนวะ โอ้มันอาจจะมีคาถาหายตัวก็ โอ้ นี่ยังมาแห้งบับแห้งบับอัน เอามันไปไหนของมันเนี่ย โอ้ เออฮัลโหลไปไหนมา
โอ้เขาแหละ
ไปเออมากินข้าวกินข้าวไปไหนมากี้
โอ้เข้ากันนะ แม่ไปเอลสำเนียงไหม
กะก็ไปเข้าห้องน้ำไปล้างมืออย่างมาเหมือน ก็ติกี้ปอบหันอันนี้แห้งบับแห้งบับมามามา
มากินกัน